จากกรณีที่นักร้องสาวใบเตย อาร์สยาม และสามีดีเจแมน พัฒนพล มีชื่อเอี่ยวในคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D ก่อนหน้านี้ และทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจง พร้อมบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วนั้น ล่าสุดทาง DSI ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีดังกล่าว หลังรวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งเส้นทางทางการเงิน ความสัมพันธ์ใกล้ชิด และความเกี่ยวข้องกับการบริหารงานกับ CEO ที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ เตรียมทยอยออกหมายเรียกครั้งที่ 1 โดยมีมติให้เรียก 4 คน ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 กันยายน เวลา 10 นาฬิกา โดยมีชื่อทั้งใบเตยและดีเจแมนอยู่ด้วย เบื้องต้นเป็น 3 ข้อหาประกอบไปด้วย ร่วมกันกู้ยืมเงินเพื่อการฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ ในส่วนที่ดีเจแมนและใบเตยเคยเข้าให้ข้อมูลนั้นจะนำมาประกอบในสำนวนสอบสวนด้วย ซึ่งหากยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรจะต้องมีการเข้ามาชี้แจงเพื่อเป็นผลดีกับตัวเอง และทาง DSI จะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน